วันนี้นะคะเราจะพูดกันในเรื่อง สาม วิธีทำอย่างไรให้ฟันสุขภาพดีอย่างยาวนานค่ะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและไม่ยากเลยนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่วิธีแรกคือการแปรงฟันอย่างถูกวิธีนั่นเองค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มแปรงฟันนั้นเราต้องมีอุปกรณ์ซะก่อนนะคะหนึ่งเลยต้องมีแปรงสีฟันนั่นเองค่ะ ซึ่งแปรงสีฟันที่เหมาะนั้นต้องไม่ขนาดใหญ่เกินไปหรือว่าเล็กเกินไปกว่าช่องปากนะคะ และต้องใช้ร่วมกันกับยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม นั่นเองค่ะ และหลังจากเรามีอุปกรณ์แล้วนะคะ เราต้องรู้ตำแหน่งที่เราจะแปรงฟันนั่นเองค่ะ โดยฟันคนเรานะคะจะประกอบด้วย ห้า ด้านด้วยกันนะคะ หนึ่ง คือด้านบดเคี้ยวค่ะ สอง นะคะ คือด้านประชิดทางด้านซ้าย สาม ด้านประชิดทางด้านขวา และ สี่ ทางด้านแก้มค่ะ ในส่วนที่ ห้า นั้นถ้าในฟันบนเราจะเรียกว่าด้านเพดาน ส่วนในฟันล่างเราจะเรียกว่าด้านลิ้นนั่นเองค่ะ และหลังจากที่เรารู้ตำแหน่งของฟันแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ โดยเทคนิคของการแปรงฟันที่ถูกต้องคือเทคนิคที่เรียกว่าการขยับปัดนั่นเอง ซึ่งการวางแปรงนะคะ จะต้องวางแปรงทำมุม สี่สิบห้า องศากับขอบเหงือกค่ะ และทำการขยับในแนวนอนนั่นเองค่ะ โดยการขยับในแนวนอนนะคะ ต้องขยับบริเวณตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเป็นจำนวน สิบ ครั้งนับในใจได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะทำการปัดออกค่ะ โดยในฟันบนจะเป็นการปัดลง ส่วนในฟันล่างจะเป็นการปัดขึ้นนั่นเองค่ะ ในการปัดนะคะจะปัดเป็นจำนวน ห้า ครั้งด้วยกันค่ะ และเมื่อเสร็จสิ้นการแปรงฟันแล้วนะคะ สิ่งสำคัญมากอย่าลืมแปรงลิ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าลิ้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีการสะสมของแบคทีเรียและคราบจุลินทรีย์ค่ะ โดยการปัดลิ้นนั้นจะต้องแปรงนะคะ จากโคนลิ้นไปสู่ปลายลิ้นเป็นจำนวน สอง ครั้งค่ะเป็นไงล่ะคะ เราไปกันที่ข้อที่สอง วิธีที่ทำให้ฟันของเรามีสุขภาพดีอย่างยาวนาน นั่นก็คือการใช้ไหมขัดฟันร่วมกับการแปรงฟันนั่นเองค่ะ การใช้ไหมขัดฟันนะคะ เป็นวิธีที่ราคาถูกมาก มีตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อย ซึ่งเป็นวิธีที่ดีในการรักษาความสะอาดช่องปากค่ะ โดยการใช้ไหมขัดฟันนั้นประโยชน์ของมันเลยนะคะ ก็คือจะเป็นการกำจัดคราบจุลินทรีย์นะคะ รวมไปถึงเศษอาหารที่อยู่ระหว่างซอกฟันค่ะโดยการใช้ไหมขัดฟันหนึ่งเลยก็คือดึงไหมนะคะ ออกมาจากบรรจุภัณฑ์ให้มีความยาวระยะหนึ่งศอกนะคะ จากนั้นปรับขนาดให้พอดีกับซอกฟันค่ะ และใส่ลงไปบริเวณซอกฟันอย่างนุ่มนวล จากนั้นทำการโอบนะคะ ไปที่บริเวณด้านหน้าของฟัน และทำการโกยเศษอาหารจากขอบเหงือกไปสู่ปลายฟัน เป็นจำนวน สาม ครั้ง หลังจากนั้นโอบไปที่บริเวณฟันหลังค่ะ ทำแบบเดียวกันเป็นจำนวน สาม ครั้งค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ ง่ายใช่ไหมคะ ต่อกันที่หัวข้อสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะจบหัวข้อในวันนี้ วิธีที่สาม ในการที่ทำให้มีฟันสุขภาพดีอย่างยาวนานก็คือการพบทันตแพทย์เป็นประจำทุกๆหกเดือนนั่นเองค่ะโดยการพบทันตแพทย์นะคะจะทำให้เราสามารถตรวจเจอโรคต่างๆในช่องปากได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นฟันผุหรือโรคเหงือกถ้าหากทันตแพทย์พบเร็วก็สามารถทำการรักษาได้อย่างรวดเร็วเช่นกันค่ะรวมไปถึงขูดหินปูนทุกหกเดือนด้วยแต่เอ๊ะทำไมเราต้องขูดหินปูนทุกหกเดือนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตอบคำถามนี้กันค่ะแต่ถ้าหากท่านใดนะคะสนใจอยากทำนัดพบเจอทันตแพทย์นะคะสาสามารถทำนัดได้ที่ ศูนย์ทันตกรรมดิจิตอลชั้นสองโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองค่ะทางเรามีทีมทันตแพทย์ให้คำแนะนำและพร้อมให้บริการอย่างแน่นอนค่ะหมดไปแล้วนะคะกับหัวข้อให้ความรู้ในวันนี้ถ้าหากทุกท่านหรือท่านใดชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราด้วยและกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ